Guys, we are back with Me Mind Y Variety. This is the cast of Love in the Air, and I think they're exchanging gift or something. They uploaded a special for Christmas. I'm excited. I've been missing them. They used to have so much content, and now there's nothing else for me to watch. Also, we gotta grieve because Boss's hair is gone, and you will never come back, and I am so sad, <laughs> guys. I am still not okay with it, but it's fine. We'll deal with it. Okay, let's do this. Love in the Air.
หนึ่งกิจกรรมที่เราอยากทำกันที่สุดในช่วงท้ายปี
อ่า ใช่
คือการแลกของขวัญกันพี่บอสได้ใคร
ได้ของ
Oh, they played Secret Santa.
ก็คือ
เอ๊ะ
เฮ้ยเอาดีๆ
เนี่ย
เฮ้ย
Really?
เฮ้ย
Really?
เต้นเนี่ย
มัน
Stop it. Did they?
<laughs> สวัสดีคร
That would be too funny.
ับ เนื่องในตอนนี้เราอยู่ในช่วง
If Boss got Noel.
ช่วง
เทศกาลแห่งความสุขที่พี่ชอบมาก
ก็คือ
เทศกาลวันคริสต์มาสแล้วก็ใกล้จะเข้าปีใหม่นั่นเอง
We're celebrating everything all at once.
บ้านนี้ก็คือแบบเราตกแต่งธีมเป็นธีมคริสต์มาสด้วยนะ
ใช่ หนึ่งกิจกรรมที่เราอยากทำกันที่สุดในช่วงท้ายปีคือการแลกของขวัญกัน
อ่า ใช่ จับของขวัญจับฉลากของขวัญกัน
ซึ่งวันนี้เราเตรียมของขวัญกันมาแล้ว
ใช่แล้วคร
ไหนขอังใครแต่ละคนคืออะไรบ้าง
บ
ของพี่สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็เป็นกล่อง
Oh, they already made the presents without knowing who they're gonna give it to.
ใหญ่กล่องใหญ่สุดของอื่นอันไหนของอื่นอันไหน
ของผมอันเล็กสุดเลยอะ
<laughs>
แต่ว่าข้างในไม่
Smallest one, but could be the most expensive because Noel has money.
อ่า นี่ของบอสแล้วก็
<laughs>
ส่วนผมอันนี้กล่องนี้ครับ
ของ
ใช่
เป็นชิ้นนี้โอเคก็ตื่นเต้นไหมเวลาที่แบบจะจับฉลาก
พอไหม
ตื่นเต้น
กัน ตื่นเต้น
จริงนะผมชอบมากเลยนะอะไรที่แบบว่ามันเซอร์ไพรส์อะ
Don't tell me this is a sponsorship, the
เราไม่รู้ไงว่าอะไรอยู่ในกล่อง
คือเราอะอยากรู้ว่าสิ่งที่เราซื้อมาให้คนที่เวลาแบบเขาจะชอบไหมตอนที่
gift.
อ่า
เขาจับไป
I hope they open them in front of us.
ให้โนอึลก่อนเลย
ได้มา
Noel is gonna get Boss,
ถ้าผมจับได้ตัวเอง ก็คืน
มันก็จะ เซอร์ไพรส์อยู่นะ
or I feel
ก็เซอร์ไพรส์เหมือน กันนะ
like he will get either Boss
จับแล้วละกัน
or Pete. Oh no, because I guess
มันต้องมีเพลงซาว ประกอบด้วย
Fort is gonna get Pete.
เอ๊ะนะ รู้สึกเหมือนจะได้ตัวเองเซนส์มันบอกอย่างนั้น
ทำไมเซนส์แรงอะไรขนาดนั้น
ในนี้มีใครเป็นตอนเด็กไหมเฮ้ย
มันมีดอเด็ก
เรียงทีละคนเลยอ่ะพี่บอสได้ใคร
ได้ของ
ใบ
มันมีกันอยู่4 คน
ให้ทายเป็นผู้ชายใช่ไหมอ้าว
Noel?
เอ้ยเดี๋ยวนั่งก่อน
Noel, nobody's laughing at your
โอเคเอามา เป็นนายเอกบรรยากาศรักใช่ไหม
อ่าเหลือ2 คนแล้วช้อย2คนแล้ว
shy.
ใช่
เป็น part แรกใช่ไหม
อ้าว แล้ว
I can't see.
แล้วคุณได้ใคร
อื่นได้ใคร
Are we supposed to see? Like, I can't see.
เดา
เป็น
เป็นพระเอกใช่ไหม
อย่าบอกนะ
นี่ผมสีดำใช่
I did not see who Boss.
Y'all can see that? How? I have no idea what it
อ้าวแล้ว
แล้วคุณได้
says.
อื่นได้ใคร
ใคร
เดา
เป็น
อย่าบอกนะ
เป็นพระเอกใช่ไหม
นี่ผมสีดำใช่ไหม
ใช่
แม่งดำสามคนเลย
ผม
มันจะมีผมยาวกับผม สั้นละ
Both gave up.
ผมยาวใช่ไหม
ไป
ผมหล่อครับ
อ้าวฟอร์ดได้ของใครนะ
ไม่ใช่นะครับทุกคน
รบกวนครับจากสีเขียวเนี่ยเป็นงูเขียว
ใช่ผมยาว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ของใครได้ของใคร
ก็คือ
ก็คือ
เอ๊ะ
เฮ้ยเอาดีๆ
เนี่ยมัน
ได้ของบอส
คือบอก
Okay, he got boss.
เอาดีๆจริง
คือบอกไม่ได้เตรียม
ถ้างั้นก็ของเราสองคนอ่ะมันสลับอยู่แล้วมันจะได้ของตัวเองไม่ได้
He got Noel?
รู้ได้ไง อาจจะเป็นชื่อคุณอรวรรณก็ได้ในเนี้ย
นี่ไง นี่ไง
บ้าอุบะใช่เหรอ ฟอร์ด
โฟดเฮ้ย
เฮ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ย
ก็ต้องเป็นพี่แหละ
ใช่
เซอร์ไพรส์มากกลายเป็นว่าเราจับได้คู่ตัวเอง
ใช
That is
่
ถ้าอย่างนั้นก็แจกของขวัญก่อน
so
ถึงเวลาส่งมอบ
suspicious.
คนแรก
อื่นคนแรกไป
พี่แกะเลยแกปปี้
เอาแกะได้เลยใช่ไหมครับ
อื่นคิดว่ามันคืออะไร
Who wrapped this? Boss wrapped this. <laughs>
ผมคิดว่ามันต้องเป็นขนม
เออ
ขนม
รู้ได้
เพราะว่า
เหรอ
ยังไง
หนึ่งคือห่อมาเป็นรูปแบบแพ็กเกจขนม
You can tell this is a man who wrapped
แล้วหนึ่ง
อืม
this.
คือสองคือน้ำหนักมันไม่ได้แบบหนักมากเพราะฉะนั้นผมเดาว่าจะต้องเป็นขนม
อ่าฮะ เออ
อืม
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าคิดในสิ่งที่เป็น
ใช่ ใช่
อ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่า
อาจจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้นะ เช็ดหัวอะไรเอ้าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ทำคนหนูเสียงนี้เหรอ
และตอนนี้เสียงหัวใจเอฟเฟกต์ก็เข้าตึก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 
ผมจะดึงออกมานะทุกคน
หนึ่ง
สิ่งนั้นก็คือ
สอง สามเฮ้
เฮ้ยนี่มันตอนสมัยเด็กๆที่เราก่อปราสาททรายกันนี่หว่าใช่ไหมเพื่อน
น่ารัก
เออ
ใช่
น่ารัก น้อยออก
This is so random. Oh my god, this is too funny.
โอเค
Is Noel happy with his <laughs> gift? I mean, if we go to the beach, I would use that.
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
สมุด
เราเป็นคนที่ซื้อของอย่างนี้ให้คนอื่นเหรอ มันน่ารักมากเลยนะ
ไม่ผมรู้ว่า เขากะให้พี่พีทจับได้อยู่แล้ว
What is it?
จริงเหรอ
เขาอยากให้พี่พีทอ่ะเขีย้
โอ
นใน
ยน่ารัก
สมุดเหมือนที่ เขียนให้พี่พายในซีรีส์
อ๋อ
น่ารักมาก
ใช่ไหม
เก่งมากคุณโนอึล หนึ่งสอง
สองสาม
ไป
ใคร
ไป
ผมให้คุณเลือกคุณชนะคุณเลือกได้
เดี๋ยวก่อน ต้อง อ่ะให้น้องฟอร์ดเลือกดีกว่า
ได้เลยครับคุณชัยกมอส
อ่ะก็คือให้น้องแกะก่อนละกัน
ผมฝากคุณถือเลยครับคุณชัย
โอเค
Not Kun Trakamol. It's still wrapped in the Amazon delivery box.
เดี๋ยวก่อนยังไม่เห็นเลยเดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
และมันคือปีเตอร์แพน
พอดี เดี๋ยว
ปีเตอร์แพน
This is the cutest pan. You could put an egg in there.
อย่างที่พี่บอกไงคือพี่อ่ะ
Of course, pieces. I love to eat. So I buy things for you to cook for me <laughs> when I go to your house. <laughs> This is such an obvious gift.
คนชอบกินก็เลยอยากซื้อของที่ตัวเองชอบอ่ะให้คนอื่น แล้วเห็นว่าฟอร์ดอ่ะชอบไลฟ์แบบทำผัดกะเพราบ้างทำกับข้าวบ้าง แล้วรู้สึกว่ากระทะที่มีอ่ะมันใหญ่ไปกลัวจะเมื่อยมือก็เลยซื้ออันจิ๋วมาให้คนสุดท้าย
เชื่อประสบการณ์ของผมไหม
But he didn't know that he would get him. What if Noel got this? <laughs> This is rigged.
จากฟังเสียงแล้วเนี่ย
เฮ้ย เสียงเนี้ย
มันแบบ ต้องเป็นไม้แท่งๆดินสอสีแน่นอนให้ทายว่าคืออะไรอะ
ทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่า
I mean, if Noel bought it, it might be
คืออะไรคืออะไร
ให้ทำไมเรา
expensive.
โอเค
พี่ว่า
ผมไปแกะนะครับ
I'm guessing they got like
และ
a budget for it.
คุณนี่เก่งนะเนี่ย
ก็คือ
He's so good at this. He said, no brand, we're not sponsored.
ดินสอเขียนคิ้ว
ดินสอ สี เอาเขียนคิ้วจริงเหรอ
เริ่มเขียนก่อน
เขียนคิ้วด้วยเหรอ
ใช่เป็น นั่นแหละครับก็เป็นดินสอสี
I'm guessing they had like a $10 budget or something.
24 สีทำไมถึงอันนี้มันจับของขวัญนะ
เพราะว่าเป็นคนชอบระบายสี
อ่า
เพราะผมอยากเติมสีสันให้กับชีวิตคุณ
เฮ้ย
บอกเก่งอยู่แล้วนะ
แล้วจับมือกันได้ อ้าวไม่มีอะไรจับสิ
That was too funny.
บอกเก่งอยู่แล้วนะ
แล้วจับ
They tried, they failed.
มือกันได้ อ้าวไม่มีอะไรจับสิ
ดีกว่ามันปีใหม่แล้ว
จบไปที่เรียบร้อยแล้วกับจับฉลากเล็กๆน้อยๆสุดท้ายนี้ก็อยากฝากอะไรถึงทุกคนไหม
จับ อวยพรพี่แฟนคลับดีกว่ามา
มาทีละคนเราเริ่มจาก น้องคนสุดท้อง
เนาะ
ครับผม
ได้ดิคนแรกมันง่ายอยู่แล้วพูดเลย <laughs> ครับก็ปีใหม่นะครับทุกคนขอให้ปีหน้าเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆนะครับอะไรร้ายๆเนี่ยขอทิ้งไว้ปีเก่าเนาะขอให้ปีหน้านะครับพบเจอกับความสุขความเจริญนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สา
สาธ
ธุ
แล้วลำดับต่อุไปก็ขอเชิญคนที่อายุเยอะที่สุดในพวกเรานะครับผมพูด
อ้าว
ไปไหนล่ะ พร้อมใจกันเชียวนะ
เฮ้ย พีทผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะทุกคน
ใช่หรือเปล่า ก็เนื่องในวาระ วันคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวกันแบบปลอดภัยครับแล้วก็
ครับวาระด้วย อ่า
Why is he holding his pan like a microphone? <laughs>
รักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยขอให้ทุกคน
Does he have a GoPro in this? What is this?
ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ทิ้งเรื่องราวเก่าๆไป
Oh my gosh, I just realized he attached the microphone to the pan.
เรื่องอะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ปีเก่า แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ในปีหน้าอย่าง happy นะครับ ก็ขอให้บุญบารมีของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลาย ขอได้โปรดคุ้มครองทุกคน ให้อยู่เย็นเป็นสุข มีโชค มีลาภร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยบุญ มีโอกาสก็อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกันนะครับ สวัสดีครับ
ก็สำหรับทุกคนนะครับผมก็ไม่มีของขวัญวันคริสต์มาสหรือวันปีใหม่อะไรมาให้ทุกคนนะครับ ก็ขอให้พวกเราทั้ง4คนเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าๆเนาะแล้วก็ขอให้เริ่มต้นปีใหม่นะครับผมเป็นปีที่ดีที่สุดดีกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับขอให้มีความสุขมากๆขอให้เฮงๆปังๆในหน้าที่การงานและในทุกๆเรื่องที่คิดเลยนะครับผม
ใช่แล้วครับผมก็ของผมก็เหมือนกับทุกๆคนครับผมก็ที่บอกไปกันก็เนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมปีใหม่ปีนี้อะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านี่แหละแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่กับพวกเรา เรามาเริ่มต้นกันใหม่เราไม่
เริ่มต้นกันใหม่
ใช่แล้วครับเพราะเราไม่รู้ว่าปีต่อไปจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ ยังไงก็ฝากตามด้วยนะครับผม
Surprise! You mean a wedding episode?
เราต้องฝาก ช่องทางการติดตามเราก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
หลังจากนี้เราจะมีอีเวนต์อะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนบ้างก็รอติดตามนะครับฝากรวมถึง inter fan ทุกคนด้วยนะครับ
International fans.
ก็ spoil อยู่แล้ว
Oh! Give me a spoiler. What's coming?
เอามาปิดท้ายนี้พร้อม 3 4 Merry Christmas and Happy New Year.
Aw, I miss them. They better give us something for 2023, but with all of them, because I know Ford has a new series. But it's not the same because it's not with Pete and it's not with Boss and Noel. But I'm wishing them all the best and Happy New Year. And Christmas is gone already, but hope you had a Merry Christmas. And thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye.